สวัสดีครับผม ออกเปลี่ยนเลนนะครับผม มาหาดูมิมบ้างนะครับเผื่อฟุกผึ้งด้วยนะครับจะมาหาดูตัวกินดอกไม้ดอกเกสร หญ้าต่างๆนะครับ ถ้าขี่ไม่เห็นมิมอยู่ข้างทางเลยนะฮะรังนี้อยู่ข้างทางเลยนะครับผม ขี่มาค่อยๆมองไปก็เห็นเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นว่ามีน้ำหรือเปล่าน้ำจะสีอะไรนะครับผมเพราะช่วงนี้มัน ออกไป ต่างจากเดือน 5ว่างั้นเถอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไม่รู้ว่าน้ำจะดีหรือเปล่านะครับ รังใหญ่ก่อนน้ำนะครับ เอาควันโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหัวน้ำก่อนนะฮะว่ามันมีหรือเปล่านะครับ มีช่วงนี้จะดุบ้างบางรังนี่ดุนะครับ น้องก็อย่าประมาทนะครับผม หัวน้ำฝ่อนะฮะ ไม่มีเลยนะครับผมก็ ส่วนรังนะฮะ ส่วนรังเป็นเที่ยว3นะครับผม ก็กำลังกินว่างั้นเถอะนะครับผม ก็สังเกตจะเห็นมิ้มนะครับมิ้มงานนะฮะ หาเกสรสีส้มนะครับผม จะมีเกสรสีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะครับ วิ่งขึ้นไปข้างบนนู่นนะฮะ เป็นดอกเกสรดอกหญ้าต่างๆนะครับที่ ช่วงนี้ได้ผลใหม่ออกดอกออกเกสรนะ ผึ้งก็เหมือนกันนะครับผมก็จะหาแบบนี้นะครับถึงไม่มีน้ำนะครับ มันก็หาเกสรเนี่ยมาป้อนตัวอ่อนได้นะครับผมกินแทนน้ำว่างั้นเถอะนะครับผม ไปครับผม หลังนี้ไม่เอานะครับ ของคู่กันนะครับผม ไม่ว่ารังผึ้งรังแตนนะครับ กระจาบ จะมาอาศัยนะครับผม คือป้องกัน สัตว์หรือว่าคนที่จะมา ทำร้ายไข่ของมันนะ อันนี้มีมิ้มอยู่รังนึงนะครับ ก็เลยมาทำกันเป็นกลุ่มเลยนะฮะรังนกกระจาบส่วนมิ้มที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี้มันแก่นะครับผมหัวน้ำฝ่อนะรอวันย้ายนะครับผม แล้วก็นกกระจาบเขาเข้าใจว่าอยู่ตรงนี้ปลอดภัยนะครับ นี่ก็อีกหลังนึงนะครับผม สูงครับผมอยู่กับ ต้นคางนะฮะ มีรังนกกระจาบนะครับ แต่คงไม่มีน้ำแล้วนะครับผมทาง พื้นที่ทุ่งนาเนี่ย น้ำไม่มีแล้วดอกไม้ใหญ่มันหมดไปแล้วนะครับ ไปครับผม